สาวตาหวานอีหลานงครานข้าวเหนียวไข่เจียวของเฮา จำได้ตอน
ค่ะ
ผมนั้นเป็นจุฑาเทพ
อุ้ยหนามาค่ะ
ผมเสพติด การดูแล
คนมาภาคกลาง
คงไม่ไหว มีแม่พ่อแม่พ่อก็ตามใจ
คือมันสัก
ให้ผมแต่งงานกับหญิงใดที่ไม่รู้ ท่านแม่บอกว่าแล้วแต่พ่อ แต่ตัวผมนั้นเองคงไม่รู้เก็บใจไว้บ่อยากเพื่อใจให้ไผ
คนลงมือ
ย้อนว่ามีความในอยากจะคุยกับพ่อเจ้า พ่อล่ำบังคับลูกมีหน้าตามีการงาน แต่ว่าพ่อ ยังปิดกั้นลูกเหลือหลาย
บังคมเกตเกษา
เออ
ขอขมาแฟนแฟน
ทุกแดนนั่นเหลือตัด
ทุกแดน
เน้นใส่พวกสามารถ
ไม่ได้ไม่ก่อนก่อน
อ้อมอีหล่ะช่างเอาไอ้ไอ้นะ คู่มาถึง ไปไหนไปไหน ผมเอ้ย ผมเกิดในห้องที่ชาติเธอ ผมมีความรู้สึกร้าย ผมก็เป็นผู้ชายที่สูงมากกับเพื่อนพอ I love to father อยู่เคยเจอเมียผมว่า มีแต่พอคอยเบาสปีกเบากับสุญญาม พอสปีกตอกย้ำว่าลูกได้ผู้ใด ลูกเป็นผู้ชายกำยำในบ้านนี้เพราะว่าเรื่องผู้หญิง I don't so serious เขาแค่พ่อสปีกมา I don't know เวลาพ่อสปีก อยู่จุกจิก father จุกจิกหลาย him จุกจิกจนลืมมองผมเป็นชาย ผมต้องการหัวใจโดยส่วนตัว You go you go restaurant His sweetie ส่วนเดยามาหัว I love father I love father จนตามัว จนมาเธอบอกว่าไอสัวหลายมึง I live in my home จุฑาเทพ I พิเศษ I so hot คนเริ่มหึง แต่ father แต่ father him เริ่มตึง him ชอบดึงให้ my baby my son ซีเรียส My heart so อ้างว้าง father รับบ่ไหว อิจิมาเธอชี้รับได้บอกผมอยู่สุยามแต่ father แล้วบากามด่าลูกถูกแรงเศร้า ทั้งสิบเอ็ดลูกเต่า คุยก็พอแล้ว today แต่มาพอเล่าเสเพเมาหล่อทุกยามนั้น mother รีรันไวลูกชายเจ้าดีบ่พอ แต่ mother แล้วอ่อรอ บ่บ่ไม่เข้าใจเด้อ ในนามผมชื่อว่าลูซิเฟอร์ เป็นลูกของซาตาน สโลกัน พ่อผมเป็นคนที่ยิ่งใหญ่ อยู่ชั้นฟ้าอยู่ชั้นดินและสวรรค์ ลูซิเฟอร์คือลูกชาย เกิดเร็วพลัน แต่ลูซิเฟอร์นั้นไม่ชอบนรกไง จึงขึ้นมาอยู่เมืองไทย เมืองมนุษย์ บริสุทธิ์เท่าไรบูบูพร้อมบริสุทธิ์เท่าใดก็ไม่รู้ ที่รู้มา อ่านมาตามใส่นะ ที่รู้มาลูซิเฟอร์เขาเจ้าชู้
บางคนเกลียดเกียรสา
ไปเลย
ขอมาแฟนแฟนอยู่ต่างแดนเหนือเหนือใต้
มึงจะอายให้ยังไงเนี่ย เห็ดแต่ของก็ยังแต่ของมันก็เห็ดอยู่ผู้เดียวก็ยังเก่งกว่ากูอยู่เห็ดไปเลย ไปลำลำพอพอลำพอลำพอพอลำ
พอลำบ่เป็น
บอกไปรถออกไปพญาเอา
ผมนี่เองก็เลยลำบ่เป็นผู้พอลำบ่เป็นดอกแต่อยากมาฟังลูกเว้าซื่อๆลูกมีหยังสิบอกก็พอลูกก็บอกมาเด้อ
เฮ้ยมึงนี่
ลูกจะทิ้งพ่อไว้กลางทางแบบนี้
บอกมึงบอกกับซีก่อนกูไม่ยอมกับมึงกูจะมาหามึงสิกูไม่ยอมไม่เจอกูไม่ยอมกับมึงบักพอบักพอบักพอดี
โอเคนะ
ไปมึงบอกกับซีต่อ
โอเคบ่ล่ะ
โอเคกูโอเคแต่มึงพอมึงโอเคบอกมึงล่ำต่อที่ละเขาถ่าเขาถ่าเลยเนี่ย
พอลำบ่เป็น ตอนนี้พ่อก็เริ่มฮ้อน
พ่อพญาไหม
พ่อบ่เป็นว่าใช่ลำเป็นร้องเป็นสิมาขับรถเฮ็ดหยัง มานี่ก็ไปเป็นนักร้องเป็นหมอลำ
บ่เป็นมาลำมาลำบ่เป็นพ่อพญาเนี่ยบ่เป็นจะไปทุกคนเมื่อกี้เสียงพ่อพญานะเมื่อกี้
พูดเลยวะ
เสียงพ่อพญานะทุกคน you know you know มาแล้วสำเนียงมาแล้ว
อันนี้พี่ อย่าตีกัน
สำเนียงมาแล้วทุกคน
อย่าตีกันมันสิเด่น
พ่อเป็นพ่อเป็นเมื่อกี้มาแล้ว
ต้องเก่งไง
มาเอายังไงยังไงยังไง
อย่าตีกันถ้าตีกันมันสิดิ้นเลยลูก
อันนี้บ่ได้เก่ง พอจะยังไงยังไง
โอเคเนาะ
เมื่อกี้มาแล้วเมื่อกี้มาแล้วกำลังมาแล้วสำเนียงกำลังมาแล้วเขาบอก
มามาแล้วบอก
เออมึงบอกแบบเมื่อกี้เลย
มึงบอกเก่งๆไงสัตว์
ลูกเอ๋ย
ลูกเอ๋ย
ไอ้ยังไอ้นะลูกเอ๋ยอย่าสั่นทำไมอย่าสั่นลูกอย่าสั่นอย่าสั่น ลูกเอ๋ย
จะเป็นหมอลำเหรอ
ลูกเอ๋ยเอ๋ยขยี้ลงมึงด่าอยู่
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะทุกคน มึงด่าเนี่ยลูกเอ๋ย ลูกเอ๋ย
ลูกเอ๋ย
เอาหลังๆกูนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภาษา
ลูกเอ๋ย
ภาษา
มาดูสิมาอะไรพอ
ปล่อยลูกอย่าปล่อยพ่อ
พ่อเมียเขาบอกจากเจ้าชวานเชื่อจุลพังด้วยนั่นลูกอีหาย มาหาพ่อมึงนี่เขาชี้แจงแถลงการบอกให้พ่อพอนั่นเมียบอกบอกบอกมาสั่นเลย
พ่อบ่มี
ลูกเอ๋ยบักสัตว์ลูกเอ๋ย พ่อ
ผู้สอน
พ่อพ่อพ่อ
พ่อ
เบ้าเป็น
เป็นลูก
มาแล้วมาแล้วเบ้าเป็นพ่อมายาเนี่ยเบ้าเป็นใช่ไหมทุกคนเมื่อกี้เสียงพ่อมายานะเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
เสียงพ่อมายานะทุกคน you know you know
อะไรอ่ะ ทุกคนครับ
มาแล้วสำเนียงมาแล้ว
อย่าตีกัน
สำเนียงมาแล้วทุกคนเขาบอกเป็นเขาบอกเป็นเมื่อกี้มาแล้วมาเอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อย่าตีกันไม่ใช่เป็น อย่าตีกันแต่ว่าตีกันมันสิบินได้สิ
ขออย่างนี้อย่างนี้
โอเคเนาะ
เมื่อกี้มาแล้วเมื่อกี้มาแล้วกำลังมาแล้วสำเนียงกำลังมาแล้วเขาบอก
มามาแล้วบอก
เออมึงบอกแบบเมื่อกี้เลย
มา
ลูกเอ๋ย ลูกเอ๋ย ไอ้ไอ้นะลูกเอ๋ยอย่าสั่นนะอย่าสั่นอย่าสั่น แต่ว่าพอแล้วเบาๆแล้วเบาแค่คำว่าครับ ผมก็เลยต้องรับฟังทุกอย่างที่พ่อเว้าไว้ ผมมีลูกสาวเป็นคนหนึ่งยังตราตรึงเป็นลูกสาว กด ความหวัง เป็นลูกสาวเมืองมนุษย์โดยลำพัง แม่เขานั้นเป็นผู้หญิง ที่ดื่มไว้ ผมเป็นลูกของซาตานเพียงในร่าง การเดินทางของผมมันอ่อนไหว มาเจอสาวโลกมนุษย์เขาไว้ใจ เขาท้องป่องออกลูกไว้ได้มินตรา จนผมมีลูกแล้วจีกลับไปบอกพ่อ แต่พ่อบอกฟังบ่อยากล่ำในวันนี้ ผมก็เลยมาบอกลูกว่าพ่อหักเจ้าเด้อหักพ่อบ่ พ่อก็บอกค่อยเจอแม่ป้าถิ่มในยามน้อย
ไปลูกไปโรงเรียนเด้อ ไปลูกไปโรงเรียนซะพอ
เราเป็นลูกสุลต่านในนรก พ่อเป็นคนยิ่งใหญ่ในไพศาล ลูกก็รู้ว่าพ่อทรมาน ใช้ชีวิตแหลกลานมาเพื่อใคร มินตาลูกน้อยจงมองพ่อหอมแก้มหอมแก้มพ่อหน่อย พ่อก็รอว่าเจ้าคงอ่อนไหว กลับนรกไปหาพ่อไม่ใส่ใจ สุดท้ายต้องดูแลลูกลำพัง ลูซิเฟอร์ลูกติดพี่น้องครับ ลูกสาวอยู่ผู้เดียวครับ ผมต้องส่งลูกเรียนเสมอ พ่ออยู่นรกพ่อบ่รู้เรื่องแล้วเราเป็นอัลไซเมอร์ ลูกสาวผมเกิดมาจากเมียเป็นคนเป็นมนุษย์ผมเกิดมาจาก เสื้อสายซาตาน ลูกสาวรักพ่อ จนไม่กล้า ขอพ่อในลูก ทุกเรื่องราวที่พ่อเคยกล่าวไว้
พอที่ห้า
แต่ ตาหนูในโลกไม่ใส่ใจ พ่อต้องสู้ต่อไปเพื่อลูกอย่า เด่น
ไปไปลงไปเรียนซะ
หนูไปเรียนให้ดีเด่น พ่อลำเกณฑ์ยังสู้หนูรู้นะ หนูรักพ่อหนูจงสบตาสบตา พ่อยายังรักเจ้า
เจ้าน้ำหินตา แต่ว่าไปเรียนเถิดนะ มันสวยแล้ว
ไปบ้าไปนี่ไปเราไปเรียน ไปฮะ
ผมรักลูก รักลูก ทุกๆอย่าง เพียงลำพังผมคงเลี้ยงคงไม่ไหว
ถ้าพรหมลิขิตยังบ่สะกิดในตอนนี้ ถ้ากามเทพมิตรซีลีต้องหาวิธีบอกนางให้รู้